ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບນາຍອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາມາ ມາໄຫວ້ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າຖິ່ນເນາະ ຕາມຄວາມເຊື່ອຂອງບຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າປ້າເພິ່ນຖືກເລກເນາະ ຖືກຫວຍສາມໝື່ນກວ່າເນາະ ສາມໝື່ນກວ່າບາດເນາະ ເພິ່ນມາໄຫວ້ນີ້ຕາມຄວາມເຊື່ອຂອງບຸກຄົນເດີ ຖືກສາມ ສາມໝື່ນປາຍເນາະ ສາມໝື່ນບາດ
ເບິ່ງເຮົາຊິຖືກບໍ່ ໄຫວ້ນຳເຂົາ
ມື້ນີ້ມາໄຫວ້ນຳເພິ່ນເນາະ
ສອງ ຫ້າ ຫົກ ຫ້າ
ແຕ່ບາງຄົນນີ້ກໍຈະເຮັດຕ່າງກັນເນາະ ແຕ່ມັນເປັນບາງຄົນເນາະ ເຂົາເຮັດບໍ່ຄືກັນ
ນີ້ເຮັດແບບຂອງແທ້ເລີຍ
ອືມ ເຮົາບໍ່ຮູ້ແນວຂໍເນາະ ເພິ່ນຂໍເພິ່ນໄປຊື້ຖືກແທ້ເນາະ
ອັນນີ້ແກ້ບົນເດີ
ອືມ ລໍເຂົ້າ ຖືກຈັກໝື່ນป่ะ
สามหมื่น
ເອີ
สามหมื่นสามหมื่น
ເອີ ສາມໝື່ນເນາະເພິ່ນວ່າ ມື້ນີ້ເພິ່ນມາໄວ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຂໍເພິ່ນບົນໄວ້ເນາະ ເພິ່ນຂໍ ຖ້າຖືກ
Oh my god.
ເລກຖືກຫວຍເພິ່ນຈະມາເອົາຫົວໝູມາໄວ້ເນາະ ແຕ່ກໍຖືກແທ້ໆ ມື້ນີ້ເພິ່ນເລີຍມາຕາມຄຳສັນຍາເນາະ ນີ້ມັນຄວາມເຊື່ອຂອງບຸກຄົນເດີ ຢ່າດຣາມ່າກັນເນາະ.
มัวดูเด้
กำลัง กำลังไว้เนาะ ขอบใจ เจ้าที่เจ้าทานเนาะ ที่เพิ่นให้ ป้าเพิ่นถึกเลข โอ้ เฮาก็อยากถึกแต่ว่า ข้อบ่ถึกจักเทื่อ <laughs> เพิ่นรู้วิธีข้อเนาะเฮาบ่รู้วิธีข้อบ่ถึก
เออเออเออได้ไหม เออ โอเค อ่ะอ่ะ
แล้วล่ะบ่
เรียบร้อย
ทีนี้เพิ่นก็เฮ็ดพิธี
โอ้ยทอดบักไอ้
สำเร็จเนาะ ง่ายๆเนาะ
ข้างหลัง
พิธีของเพิ่น
บักไอ้สิงกินน้ำได้
อืม
เอินไปน้ำมันเลย เอาที่บ้านปลาเลย
อืมเดี๋ยวเสีย
มื้อนี้เพิ่นมีสลองใหญ่เนาะ สลองถึง ถึกเลขถึกหวยเพิ่นว่า
Oh my god.
ถึกสาม สามหมื่นเต็มๆบ่ปะ
อืมสามหมื่นพอดี
โอ้โอ้ย
งวดนี้ขอสี่หมื่น
งวดนี้ถึกอีกเด้อ
ขอให้สมพรปากเด้อ
นี่เนาะ
วันนี้ได้มาทำธุระให้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยแล้ว
ป่า อืม
พญาผึ้ง
<laughs>
พญาผึ้ง
อืม
มามามา
ทำธุระให้พญาผึ้งแล้ว น่าจะมีนำเยอะละ
ถึกถึกเลขสมใจเพิ่นละ เพิ่นอารมณ์ดีมื้อนี้ มื้อนี้กินเต็มที่กินเต็มที่บ่ป้า <laughs>
อืม
ถึกเลขสาม สามหมื่นบาทเนาะโอ้ย ซ้ำสิกิน <laughs>
ไป
นี่มันเรื่องๆอยู่คอนี่ <laughs> หนักคอขนาด
นั่นขี้ผึ้งเด้อ
เออ นะ
ขี้ผึ้งติด
หน้าตาคนถึกหวยเนาะคนถึกเลข สามหมื่นกว่าสามหมื่นเต็มๆเนาะ
มันจะมีขี้ผึ้งติดอยู่คอหน่อยนึง
มันจะมีเรื่องๆอยู่คอนะ เป็นสุขดีเทวะ นี่มันความเชื่อของบุคคลเด้อ เป็นคอหวยคอเบอร์ทึกแท้ๆเนาะ
อืม เฮาตีกับนี่
ป้า ตอนทำอิฐป้ามาขอบนได้ขอบนทันเลย
นี่แหละวันนี้แหละ พูดว่า
โอ้
พูดเห็นว่านะ
มามาเบิ่งเพิ่งเนาะ
พยายามพึ่งเข้าไปใกล้ๆเลย เออ
พญาเพิ่ง โอ้เพิ่งใหญ่ขนาด เพิ่งใหญ่ครับ
เห็นปะ อืมอืม
งวดนี้ขอจะจะเด้อ ขอสักงวดหนึ่ง
เพิ่งใหญ่ขนาด
งวดเดียวไม่รบกวนละ
อือ
พอลูกกำลังจะไปเรียน
โอ้ใหญ่ขนาด
ต่อวิทยาลัย
เพิ่นมาขอนำพญาเพิ่งนี่เลยเนาะ เพิ่นขอนำพญาเพิ่งนี่ได้เนาะ แล้วมื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นมาไว้เนาะ ขอให้เฮาถึกได้เด้อจักงวดจักเองเนาะ แต่เฮาก็บ่เคยซื้อดอก <laughs> บ่ย้อนบ่เคยซื้อเลยจึงบ่ถึก
ออกไปไกลๆเลยป่ะ
Ready? Go!
นี่ไปทางนั้นไหมป้าป้า
ย่านย่าน
ไปทางนั้นไหม
ป่ะ ยืนอยู่พุ่นเลย
นี่ไปทางนั้นนะ
เป็นยัง
เมื่อกี้ก็เข้าไปถ่าย มันเพิ่นมาขอบใจพญาเพิ่งเนาะ ขอบใจพญาเพิ่ง มาถ่ายรูปไว้อีก
นี่
<laughs> ขอบใจพญาเพิ่งเพิ่นขอเลขของหวยได้เนาะ
ย่านกี้มันสิล่นใส่คออีก
<laughs> นี่เพิ่นเอาเพิ่นเอาขี้มันใส่คอให้ <laughs> เรื่องอีกเลย เพิ่นมา
ຍົກອອກ
มาไว้แล้วก็
ແກມຢູ່ບ້ານ
ปักธูปเนาะให้ธูปหมดเพิ่นจึง จะยกออกเนาะ ຕ້ອງສັ່ງຂໍນະ ເຮົາບໍ່ສັ່ງຂໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈະຂໍບ່ອນໃດ
ก่อนน้ำปลานี่แหละ
<laughs> ບັນທຶກສອງງວດເນາະ ຖືກງວດໜຶ່ງ ຖືກງວດໜຶ່ງມັນຈັກຈັກໝື່ນປ່ະ ງວດງວດແລກຖືກຈັກໝື່ນ
สามหมื่น งวดนี้ก็สักสามสี่หมื่นพอ
<laughs> ເອີຍເນາະ
พออีกงวดเดียว
ເພິ່ນວ່າຈະ ຂໍ ອີກງວດ ດຽວເນາະ
ให้ลูกสาวเรียนต่อให้ลูกสาวเรียนต่อ
ເອີ ເພິ່ນວ່າສົ່ງເສີມລູກສາວ ລູກສາວຮຽນຕໍ່ ເອົາ ມາຮອດນີ້ເຮົາຈະໄດ້ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າພິທີກໍສຳເລັດແລ້ວ ພິທີໄດ້ສຳເລັດແລ້ວ ສຳເລັດແລ້ວເນາະປ້າເນາະ ອືມ ດຽວນີ້ເຮົາກໍ
เล็กแล้วยกไปแล้ว
ມ້ຽນເຄື່ອງ ມ້ຽນເຄື່ອງມ້ຽນຫົວໝູເນາະ <laughs> ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທານເພິ່ນຮັບ ປະທານ ກ່ອນລະ
นั่นน่ะน้ำมนต์น้ำมนต์นั่นแก้วน้อยๆเอาเลยแก้ว
ເອີ
น้ำ
น้อยนะ
น้ำมันเอาไหม
เออ
ยกน้ำมันเลย
ເອີ
น้ำมนต์เลย
ລາດ ລຸຍ
เอา
เอาคนละเป๊กละเป๊กเลย
ยกเลย
น้ำมนต์ก่อนน้ำมนต์ก่อน
หอนท้อง
โอ้ยลืมมัน
อืม
ลืมของแท้
เอา
เออบึบเลย
เอาคนละน้อยเออ
เอารถ
เอาผู้เดียวบ่หมด
ไป แอน
น้ำมนต์เนาะนี่เพิ่นว่า จะเอาคนเดียวบ่หมด <laughs> ต้องมันสองคนจึงหมด
นี่น้ำจิ้มเลย ไอ้ แท้
อ่า โอเค ถือว่าสำเร็จในการ มา เมียงเพิ่นว่ามาแก้บนเนาะ
อืมอืม
มาแก้บน บนไว้เนาะถึกเลขถึกหวยเราจะมา เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทานเนาะมันนี้ก็ ภารกิจของเพิ่นก็สำเร็จเพิ่นขอให้ถึกใหม่อีกเทื่อนึง เอา พอมักคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ได้เนาะ บ๊ายบาย
อย่าลืมมาชวนมาสิงนะ
อืมไปแล้ว